ป่า เข้าป่าเห็ดเลยพี่น้อง นี่ดอกเห็ด สองดอก งาม
แล้วสิเห็นนี่ก็ได้เห็นเห็นเห็นเฮ็ดหยังนะ
<laughs> เห็ด อิด สองดอก สองดอกน้อยๆ <laughs> อยู่ใส่เด้เห็ดเอ้ยติ <laughs> อยู่ใส่เด้เห็ดเอ้ยเห็ดพี่น้อง <laughs> เห็ดเห็ด
อ๋อเฮ็ดเนี่ยเขาเอาเบิดเลย
อืม ไปมาแต่เช้าก็มานแต่เช้า เก็บไปเบิดแล้ว
ทอดตีนมัน เขาเอาเขาบ่ทอด
เถาเลยพี่น้อง เถาก็เอามันอืด อะไรเท่านี้แหละ เอามาสวยเด้ เก็บเห็ดมองละดอก เด้ดอกนึง <laughs> ยังมีตัวกลายตาเถาอยู่ได้เลย
ยังไม่เห็นอยู่บ่นะ
อืม <laughs> เห็ดเปิงเชิงอยู่ ไปพอเห็ดพี่น้องอ้าย <laughs> เธอเห็นหรือยังตัวนี้น่ะ
เฮ็ดหยังมา
<laughs> สวยมากเลยอ่ะอ้าย
มันก็จะเรื่องดังปะติ
สวยมาก พี่น้องคืองามแต่อันนี้นะ
เจ้าเฮ็ดหยังอ่ะนะ
ปันผู้เจ้าขึ้นใหม่
สาวแม่ลูกสอง
<laughs> ปันสาวแม่ห่างแท้อันนี้โอ้ย
เก็บเอาจ้า สวยมาก
สวยจังเลย ใช่เลยเธอน่ะกี่ดอกเออผุ่นอ่ะบักงามๆอืมมาฉันถือก็ให้ น้องไผ่มานเลยพี่น้องเฮาก็ปาดเพิ่นน่ะได้พ่ออูเลยได้เพิ่นน่ะ
เอาผัก
เออ
เก็บตามก้นจุ๊เจ้าอะไร
เพิ่นน่ะพ่ออูเลยได้
เก็บตามก้นแล
คนหาเป็น้เนาะ
ว
คนมานแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ย่างไปมันหักเห็นจากมันไปช้างกินมัน ย่างย่างไปก็เห็นเทละดอกช่องดอกย่างตามก้น
อืม
จุ๊เจ้าไปก่อน
น่ะ
พอดีแกง
สวยจังตะอ้อ
เนาะแอะเลยจ้า
อันนี้แหละเขาเอิ่นว่าตะอ้อตะแอะ
อันคล้ายก็ได้ดีเลย อันดอกเท้าละทีเขา
อืม เขาหากันได้เฮ็ดหาดอกพี่น้อง
บอกจ้ะ
หากันได้เฮ็ดสี่หาดอกน้องไผ่ได้พออ้อเลยได้ พออ้อพอแกงีแล้วหมานจัง
อุ้ยหอยเดือก็ม
ได้หอยเดือด้วย
นี่มักเดือแต่นี่
เดี๋ยวดูเจอเดี๋ยวมาดูเห็ดฉันสิ
เห็นแล้วตัวมันกินนั่นนี่
เออหอยกิน
ของเธอป่ะเนี่ย
ใช่
มันสิลืม
ป้าดไปได้หอนหอยบุพี่น้องคนมานเนาะ
ทุกอย่างเขาก็ไม่เตรียมไว้
ธรรมดาบ่ ธรรมดาบ่ เอาทุกอย่าง
ฝนตกมันก็ต้องมีหอยนะจ๊ะ
เอาทุกอย่างนะคะ
เอาทุกอย่างทำมาหากิน มื่อนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวแล้วมื่อนี้เรามาเที่ยวป่าไม่ได้ไปเที่ยวในเมือง
คน พ่ออีกแล้วดอกอะจ้องหลอกพี่น้องช้ามดอกแน่ <laughs> เห็นนะอิด ช้ามดอกชีดอกนี่ อืม ดี มีหอย พี่น้อง เก็บเก็บ นี่มากี่พ่ออ้อ ถ้าบ่พ่ออ้อเขาสิบ่ให้มาอีกมื้อหน้า <laughs> ยายสิบ่อนุญาตเด้ พ่อเทศดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว <laughs> เฮาสิได้แกงอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่เหมือนซื้อกินเลยอะ <laughs> เห็ดดินสวยๆพี่น้อง เราจะรอดหรือเราจะร่วงกันแน่วันนี้ ทำไมเป็นแบบนี้บ่มานคือหนองไผ่ไว้หนองไผ่เราหา เราเซียนหาเห็ด โจรเถ่า จนเถ่าจนเถ่า จนโอ แพ็กกระโบมาเอา อย่าหัวเด้ <laughs> ไปจ้าไปเรื่อยๆ <laughs> ผมบอกเก่งจำ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลย
เฮ้อ ไปหนีแหละ
แบบนี้เราต้องชูกินดีกว่า
ไม่กินจ้า
นะคะพี่น้องคะ อย่าหาว
มาม่วนจ้ามาม่วน
อย่าหาวนะคะอย่าหาวนะ มาเก็บบรรยากาศซื้อๆ
มาถ่ายคลิป
บ้านนี้ปวด
อย่าปวดอย่าหาว
เขาได้หลาย
อย่าเก่ง
เขาบ่ได้หลายเหอะก็สิมากอ่ะ
อย่าเก่งจ้าอย่าเก่ง
เขาบ่ได้เต็มถาดเต็มบุงมาก
อยู่โคกโนนหินแห่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่มีเฮ็ด
คนหลายกว่าเฮ็ด เฮ็ดพอออกแล้วหลอกซองหลอก บรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เฮาอยู่ไสก็บ่ฮู้พี่น้อง
ใช้พวกเราหาเห็ด
สภาพนะคะ สภาพ สภาพ
หาเห็ดบ่
ไปกันต่อ จนเฒ่าพี่น้องเอ้ย นี่ มีตัวหนุ่มอยู่ด้วยละช่องอัน อืม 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 เข้ามานี่นั่น ในหันบ้างในหันน่ะบ่มีเนาะ ในนี่ก็คือพอได้เก็บเนาะ นี่อ้ายงามแท้พี่น้อง งามงาม เก็บเห็ดหม่องละดอกสองดอก มา <laughs> เลาะน้ำห้วยน้ำหอง พี่น้อง สรุป สรุปเฮาบ่ได้ <laughs> จะเกินกระตาของแม่ใหญ่ เออ เตาแล้วค่ะกะลี
สองเตาสามเตา
ต้องเต่า ขาดกับเตาหนึ่งเตาสอง
อืม อันนี้ของเบาเยอะ อันนี้ของน้องไผ่
ออกละร้อยละร้อย ร้อยครับ
ของเขาแต่เฮาแอบอ้างนะคะครับพี่น้อง วันนี้เรามาประจนภัย มาผจญภัย <laughs> กูบอก
เนาะ
เอาหน่อไม้ <laughs> ระวังเบรกมันติดค่ะ ได้ยินบ่ละเอิญ
แร่หน่อไม้ปลาหน่อไม้ได้พ่อแกงพ่อยำเฮ็ดก็ได้เอ้ย พ่อแกง
บ่มากก็บ่ฮู้ <laughs> กลับจ้ากลับ
ฉะนั้นอย่าต่อนะคะ เขาไปขายเห็ดแต่อย่าต่อ
จ้าเอาเดี๋ยวหนูสิไปซื้อกินอยู่ตลาดมื้ออื่นเอาดอก
ไม่ต้องต่อ
บ่ต้องมาเพราะมันเมื่อยนะคะบรรยากาศโคตรดีเลย
มาเอาบรรยากาศงาม
มาเอาบรรยากาศ
เล่มือไหนเราเนี่ย
ลมเย็นสบายพี่น้อง
ไว้ไกลไปไกลมากเย็น
ลมพัดเย็นค่ะกะลี
เดี๋ยว
โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดาวขอจบคลิปไปเพียงสำหรับกันจ้าฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย